นายสอเสือเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยห้าแสนใครมาแขวนไว้เนี่ยมันเรามีหลักฐานไหมที่จะมัดแน่นเขาได้
ไม่คือมีหลักฐานก็คือคือ ตำรวจก็ซุ่มอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเข้าใจยัง
ครับ ครับ
เขาว่าเขาไม่ได้ไปไหน
เขาเขาบอกว่าห้าแสนแล้วใครเอามามาแขวนไว้ที่รั้วเนี่ยยังไงนะพี่
ก็มีหลักฐานคุยกับกับกับไอ้ก่อนหน้านั้นก็คุยกับเขาก่อนแล้ว
เออใครนะครับ
คุยกับจอนคุยกับสอนก่อนแล้ว
คุยกับสอแล้วนัดหมายกันแล้ว
นัดหมายกันแล้วแล้วก็คุยกับคุยกับตอคุยกับจอด้วย
อ๋อคุยกับจอกับตอแล้วเรียบร้อยว่าเดี๋ยวจะเอาตังมาทำไมเนี่ย
เอาเอาเอามาให้แต่เอาไว้หน้าบ้าน
อ๋อให้ให้แขวนไว้หน้าบ้าน
แล้วยังบอกด้วยยังบอกว่าจอเขาอยู่ในบ้านนั่น
อ๋อจออยู่ในบ้าน
อ่าเขาบ้านเขามีกล้องมีกล้องวงจรปิดหมดเขา
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับ
เขาบอกอย่างนี้
ก็ก็แสดงว่าห้าแสนนี่ทั้งทั้งตอทั้งจอทั้งสอนี่รู้หมดเลยไหม
รู้รู้
รู้หมดเลย
รู้กันหมดครับ
อ่ะแล้วทำไมเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยใครเอาเงินมาแขวนทำไมหน้าบ้านเขาเลยเอาไปทิ้งนะ
ไม่นั่นนั่นก็คือคือคนเราเนี่ยมันมันคือเขาก็ต้องพูดไปมันไม่มีใครรับหรอกแบบนั้นอ่ะ
ครับ อ๋อ
ไม่มีรับหรอกแต่ทีนี้ด้วยพยานหลักฐานอย่างที่ผมอย่างที่เราเป็นทนาย
อ่าครับ
เป็นทนายเนี่ยตัวเขาก็เป็นนักกฎหมาย
ครับเขาจะรู้ดีนะ
อ่าเขาเขารู้เขาพอรู้แต่เขาจะจะไปเรื่องต่อสู้คดีทางไอ้ศาลอาญาทุจริตเนี่ยเขาก็เขาอาจจะศึกษาไม่ถึงหรอก
อ๋อครับเขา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 ยังรู้ไม่จริงนะ
เพราะว่าเขาก็รู้แหละแต่เขาก็เขาก็ไม่น่าจะไปศึกษาเรื่องวิธีพิจารณา การพิจารณาของศาลอาญาทุจริต
ซึ่งมันเป็นระบบไต่สวนศาลเป็นคนค้นหาความจริงถูกไหม
ใช่ใช่
อืมพี่ครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทางอธิบดีทางเมียอธิบดีแล้วก็ทางพี่เนี่ยไปกลั่นแกล้งใส่ร้ายเขาจริงไหมพี่ไปกลั่นแกล้งเขาป่ะ
คืออย่างอย่างผมเนี่ยไม่มีเหตุใดเลยที่จะไปกลั่นแกล้งเขาอย่างท่านอธิบดีอย่างอย่างอ่าอย่างแฟนอธิบดีเนี่ยเราไม่มีเหตุผลที่มีมีมีเรื่องส่วนตัวอะไรกันเลยแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันด้วย
ครับ เคยรู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่เคยก็ไม่เคย
หรือเคยเห็นแต่ทางทีวีอย่างเดียว
เคยเคยเห็นเวลาไปไปฟ้องคดีเพราะว่าผมจะไปฟ้องศาลปกครองอย่างเงี้ยผมจะไปฟ้องศาลปกครอง
ครับ ก็เจอในสอ
ปกครองก่อนเนี่ยหลายๆที่ที่ไปไปเจอกันที่ศาลปกครอง
ครับครับแล้วแล้วแล้วพี่เราเราแล้วทำแล้วแล้วพี่ไปในการแกล้งเขาเหรอ
ผมจะผมจะไปกลั่นแกล้งเขาเรื่องอะไร
อืม
มันไม่เหตุที่ต้องไปกลั่นแกล้ง
ครับ
ตรงนั้น
แล้วการการที่ตำรวจจับอะไรต่างๆนี่แสดงว่าหลักฐานมันต้องแน่นหนาดิพี่
คือคือที่ตำรวจเขาขอหมายเนี่ย
ครับ
ขอหมายศาลอาญาทุจริตได้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว
โอ้น่าเชื่อแล้วนะ
ครับแล้วการพูดคุยกันนะ วันสุดท้ายเนี่ย วันสุดท้ายเนี่ย คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในนั้นตลอดเลย
โอ้ได้ยินเสียงเสียงเสียงในในโต๊ะ
อยู่ตลอดไม่อยู่อยู่ในนั้นตลอด
เลย วันวันจับกุมพูดง่ายก่อนจับกุมเนี่ยนะตำรวจได้ยินหมดเลยนะ
ครับแม้กระทั่งเราเต่าก็อยู่ในรถนั่น
เลยได้ยินหมดเลยในวันยี่สิบหกมกราคมหกเจ็ดเนี่ยนะ
ได้ยินหมดครับ
ได้ยินหมดเลยเสียงของใครล่ะ
อ่าได้ยินหมดตรงนั้น
เสียงเสียงใครล่ะเสียงใครพี่นายนายคนไหนอะ
เสียงเสียงจอเสียงตอเนี่ย
อ๋อจอตอเสียงชัดแจ๋วเนี่ยนะ
พระแจ๋วนะ
อ๋ออย่างนั้นจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้แล้วคราวนี้ในจอเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะเออผมไม่รู้เรื่องเลยในในในจออ่ะ
ถามว่าคุณพูดวันนี้พูดได้แต่ด้วยพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงไม่ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่ว่าเป็นภาพที่เขาเอาเงินก้อนหนึ่งไปวางไว้กับคุณ
เออ ครับ เออ
หนึ่งแสนยังไงมันก็ไม่รอด
ไม่รอดนะพี่นะ
มันไม่รอด
โอ้เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย ฮะ
มันไม่รอดแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันมีหลักฐานเชื่อมโยงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ครับ ครับ
แม้กระทั่งก้อนแรกคิดว่าก้อนแรกที่ไป
ก้อนแรกเท่าไหร่ห้าหมื่นหรือเท่าไหร่ครับ
ไม่ก้อนก้อนแรกก้อนแรกที่ไปที่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ
เออ
ก็ก็หลักหกอ่ะ
หลักหกก็คือหลักหลักแสนนะ
อ่าก่อนที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับไอไอไอหนึ่งจุดห้านี่นะ
เออไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกิโลครึ่งเนี่ย
ครับไอตรงนี้ก็
ไอ้ก้อนแรกนี่ตั้งแต่เดือนไหนครับ
ก็เดือน
สสิงหาป่ะ
พฤศจิกา
พฤศจิกา
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบแปดพฤศจิกานี่อ่าไปแล้วหนึ่งแสนใช่ไหมหรือไง
หนึ่งก้อนเลยหนึ่งก้อนเลย
แสนแสนได้ไหมหรือมากกว่านั้น
หลักหกครับหลักหก
หลักอ่าหกหกอ่าหกหลักนะ
หก
ไออันนี้อันนี้คนไหนไปอ่ะตัวย่อไหน
ไปไปไปมี ที่ปรึกษาที่ปรึกษากระทรวงเกษตร
อ๋ออ้างตัวเป็นที่ปรึกษากระทรวงเกษตร
อ่าแล้วก็
อ่าไอไอไอที่ปรึกษากระทรวงเกษตรที่ว่าเนี่ยเอาไปเท่าไหร่ครับ
คือตรงตรงนั้นเขาเขาเป็นคนพาไปเคลียร์
บอกว่าพาไปเคลียร์แล้วนะที่ปรึกษารัฐมนตรีเอ๊ะเขามีอำนาจในการเคลียร์อะไรพวกนี้เลยที่ปรึกษารัฐมนตรีอ่ะ
ครับ ไม่เคยเคยเขาเขาไอ้ตรงนั้นเราก็ไม่รู้เราเพียงแต่ว่าเพราะว่าไปอะผมไม่ได้ไปด้วยก็เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่
เจ๊เล่าให้ฟัง
ขึ้นกับท่านเกิดขึ้นกับท่านแล้วก็ได้ให้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว
อ๋อก็คือที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรเลยเหรอคนหนึ่งนะ
ก็ก็เป็นที่ปรึกษาไม่ไม่คือมันเขาผมผมก็บอกว่าที่ปรึกษากระทรวงเกษตรก็ไม่ไม่ได้ระบุว่าว่าใครหรอกที่เขาบอกผมนะแต่แต่เรื่องเนี้ยจะให้ชัดเจนมันก็น่าจะพนักงานสอบสวนนั่นแหละเขาต้องสอบสวน
เออ ต้องต้องเรียกมาสอบ
อ่า
หมายหมายถึงที่ปรึกษาคนนี้เป็นคนพาใครไปที่ไหนยังไงพี่
พาพาเจ๊กับกับอธิบดี
อ่าพาพาเมียอธิบดีกับอธิบดีไปที่ไหนครับ
ไปที่บ้านของสอน
อ๋อบ้านพี่สอนี่นะ
อ่าแล้วก็เธอก็
โอ้แสดงพี่สอนี่แกใหญ่นะขนาดว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีต้องพาอธิบดีไปพบเลยเหรอครับโอ้ยไม่ธรรมดานะ
ก็เนี่ยก็คือแล้วอย่างอย่างท่านนะที่ให้ไปก้อนแรกเนี่ยท่านก็ไม่อยากให้มันเสียชื่อเสียงกลัวเขาเกรงว่าเขาจะไปแถลงข่าวแถลงข่าวขึ้นมาผู้ความเสื่อมเสียมันก็เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อแล้วแล้วแสนเนี่ยแสนหนึ่ง
การที่เป็นคนจริงได้ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว
หนึ่งหนึ่งแสนนี่จ่ายให้ใครครับ
ก็นี่เนี่ยเนี่ยสอเนี่ย
สอโดยมีที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรพาไป
ที่มัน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 เขาที่ปรึกษาเขาบอกว่ากระทรวงเกษตรแต่เขาก็ไม่ได้ระบุว่าว่าเขาบอกของกระทรวงนะ
เขาอ้างว่าอย่างนั้น
เขาอ้างว่าอย่างนั้น
เออ
ผู้เสียหายเขาอ้างอย่างนั้น
โอ้ยนี่แสดงว่ามันมีคนใหญ่คนโตที่เหนือกว่าในสอกับในจอเนี่ยและเหนือกว่าทิบดีเนี่ยมีมีร่วมขบวนการด้วยนะ
ผมผมว่า
ครับ
ผมว่ามันจะถ้าถ้ามีคนโตเนี่ยนะมันก็น่าจะเป็นนักการเมืองพรรคอื่น
อ๋อพรรคอื่นนะ
พรรคอื่นที่ที่เขาเขาเขามีข่าวดังๆปัจจุบันนะ
เหรอ
เพราะว่าอ่าเพราะว่าเขาเขาต้องการเอา เอาเอาเอาอธิบดีคนเนี้ยเขาก็ต้องการเปลี่ยนตัวเพราะว่าอธิบดีคนเนี้ยเขาตรงไปตรงมา
อ๋ออธิบดีคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายนี่ท่านชื่ออะไรอธิบดีอะไรฮะ
อดีตนักนักกิจ
อ๋อณัฐกิจเนี่ยก็หมายถึงว่ามีนักการเมืองบางพรรคนะ
ครับบางพรรค
เออบางพรรคก็อยากจะเปลี่ยนตัวณัฐกิจเนี่ยไม่ไม่ไม่อยากให้เป็น
อยากให้เป็นเพราะว่าเขาจะได้สะดวกในการทำอะไรเลย
เอออยากจะให้สะดวกในการทำงานทำการอะไรของเขานะ
ก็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 บอกให้เลยว่าบอกให้เลยว่าตรงเนี้ยมันก็ที่ว่าข่าวดังๆที่ว่านะ ที่ที่ปอปลาปอปลาเนี่ย
โอ้
เกี่ยวกับเกี่ยวกับนำเข้าสำแดงเท็จเกี่ยวกับหมูเกี่ยวกับตีนไก่เกี่ยว
โอ้ คนนี้เขาหมายถึงว่าเขาเขาไม่อยากได้ได้ได้ท่านทิบดีเนี่ยนะ
ครับเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่า เขาเขาทางทางทางท่านอธิบดีเนี่ยคือสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะไม่ไม่ทำตาม
อ๋อไม่ทำตามก็เลยอยากจะไม่ไม่อยากเอาไว้เห็นได้ข่าวว่าก่อนที่จะมีการเอ่อมีการจับกุมพวกคณะตบทรัพย์ในคดีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ส่งบัตรสนเท่มาตั้งแต่กรกฎาคมปีหกหกแล้วใช่ไหม
กรกฎาแล้วเขากรกฎา
มันเป็นยังไงตอนนั้นตอนกรกฎาคมหกหกนะ
กรกฎาคมของนี่มันส่งบัตรสนเทศ
อ่าศาลศาลตั้งต้นนะศาลตั้งต้น
ที่ที่ที่ส่งอยู่ที่แก่งสนามนาง
อ๋อ
จังหวัดนครราชสีมา
อำเภอแก่งอ่าแก่งแก่งอำเภอแก่งสนามนางนะ
แก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
ส่งบัตรสนเท่มาถึงใครครับ
มาถึงมาถึง คือบัตรสนเทศมาสองที่มาที่ที่ที่
กระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตรแล้วเผอิญมาที่กรมการข้าวด้วยแล้วใส่ซองมา
อ๋อสองที่
ใส่ผิดซองมา
ฮะ
ใส่ผิดซองมาใส่จานแล้วซองผิดซองมา
ต่อเร่งรีบไปหน่อยเร่งรีบ
อ่านั่นแหละผิดซองมาก็เลยแล้วทางทางอ่ากระทรวงเกษตรเขาก็เรียกท่านอธิบดีไปสอบถามอธิบดีก็ชี้แจงว่าไอ้งบตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เอาไปตรงนู้นตรงนู้นแล้ว
ครับ
คือเอาคืนรับไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็แล้วก็เรื่องก็จบไปแล้วทีนี้ท่านอธิบดีก็ได้ได้ปรึกษากับผมว่าอย่างเงี้ยต้องคนเนี่ยมันกลั่นแกล้งเนี่ยแล้วเราจะแก้ไขยังไงดี
ครับครับพี่ให้คำแนะนำไงครับ
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้างั้นผมเอาซองมาแล้วไปดูว่ามาดูว่าที่ส่งมาส่งตรงไหน
ใครส่งมาไปไปสืบหาอาสาฝึกไปสืบหาคนที่กลั่นแกล้งนะ
ไปรษณีย์ก็ผมก็ดูแล้วไปรษณีย์ต้นเหตุจากตรงนี้ไปรษณีย์เนี่ยมันน่าจะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหม
เออก็ เออ
ผมก็เลยไปแจ้งความในเขตนั้น
เออที่โรงพักสภอำเภอแกะสภ
สพแก่งน้องแมว
อ่าแล้วต่อแกแก่งแล้ว
แก่งสพแก่งสนามนาง
อ่าโอเคหลังจากนั้นก็ไปสืบแล้วก็จะเอาตัวมาแล้วใช่ไหมดำเนินคดีนะ
ได้ได้ตัวรู้ว่าคนส่งรู้
นะดำเนินคดีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับรู้รู้หมดแต่แต่แต่คดีอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนเขากำลังดำเนินการอยู่
อ๋อดำเนินคดีอยู่ที่สภ.แก่งสนามนางนะโคราชนะโคราช
ครับนครราชสีมา
ครับอ่าครับโอ้นี่เป็นแล้วตอนหลังก็สืบไปสืบมาว่ามีรัฐมนตรีบางคนบางกรมใช่ไหมอยู่เบื้องหลังเหรอหรือไง
มันคือก็เดิมมาเขาเป็นอดีตอยู่อยู่นี่แหละ
เหรอ
อยู่อยู่ใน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 กระทรวงนี่แหละ
อ๋อเคยเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งนะ
อ่าอยู่ในกระทรวง
เออ โอ้ครับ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 โอ้นี่เรื่องมันยาวนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วก็ แล้วก็คือเมื่อก่อนนะเขาก็เขาก็ คิดว่าเขาจะกำกับดูแล
ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ดูแลอธิบดีได้แต่อธิบดีเขาก็เขาก็ไม่ไม่ทำตาม
ไม่ทำตาม
ไม่ทำตามที่สิ่งไม่ต้องพอดีมันก็หมดวาระกันไปมันก็ก็หมดกันไปใช่ไหม้
โอ มีที่มาที่ไปนะโอ้เล่นกันน่ากลัวเนี่ยนะ ฮะ
ว่ากระบวนการนะมันมันมันชั่วมันชั่วร้าย
เหรอแล้วพี่ทำไมมามาดำเนินคดีกับพี่ศรีแล้วพี่ไม่กลัวกับทีมงานพี่สงพี่ศรีนี่แหละที่ไปไปแจ้งเจ้าจับเขาเนี่ยพี่ไม่กลัว
ไม่คือถามว่าถามว่าถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนั่นแหละคนเราอะนะเราคิดว่าในสิ่งที่ถูกต้อง
เออ